การเลือกตั้ง นะครับหลังจากที่นะครับมีการยุบสภาไปแล้วกกต.ก็เลือกวัน สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือว่าสสนี่ใช้สิทธิ์นะครับ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคือ แปดโมงเช้าเขาก็เปิดหีบเช้าตรู่เลย แล้วก็ปิด ห้าโมงเย็นนี่ การเลือกตั้งครั้งนี้จะมีสิ่งหนึ่งที่แตกต่างจากครั้งที่แล้วก็คือรอบนี้เข้าคูหาได้บัตรเลือกตั้งสองใบใบหนึ่งเลือกสสแบบแบ่งเขต อีกหนึ่งใบเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อสสนะครับจำนวนทั้งหมดห้าร้อยคน ข้อแตกต่างจากครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วเนี่ยสสแบบแบ่งเขตในสามร้อยเจ็ดสิบห้านะนะครับแล้วก็สสแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าแต่รอบนี้สสแบบแบ่งเขตสี่ร้อยคน และแบบบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคน ดูครับ ผู้ได้รับเลือกเป็นสสแบบแบ่งเขตแน่นอนก็ต้องได้รับคะแนนสูงสุดในเขตนั้น และคะแนนก็ต้องสูงกว่าคะแนนที่ไม่เลือกผู้ใดด้วยส่วนกรณีสสแบบบัญชีรายชื่อนะครับนี่แหละจะมีวิธีคำนวณแตกต่างจากเดิมแน่นอน นะครับรอบนี้ที่เขาบอกหารร้อยก็หารร้อยนี่แหละนะครับเพราะฉะนั้น จำนวน ค่าเฉลี่ยต่อสสหนึ่งคนมันก็จะมากขึ้น จะมากขึ้นนะครับดูครับวิธีการคำนวณสสแบบบัญชีรายชื่อ นะครับอย่างที่บอกครับเข้าคูหาจะมีบัตรเลือกตั้งสองใบ ใบหนึ่งเลือกสสแบบแบ่งเขตก็เป็นอันจบ อีกใบหนึ่งเลือกสสแบบบัญชีรายชื่อ เขาก็จะเอาคะแนนสสแบบบัญชีรายชื่อของทุกพรรคมารวมกัน แล้วก็หารร้อย จะได้เป็นคะแนนเฉลี่ยต่อสสหนึ่งคน หลังจากนั้นนะครับก็เอาคะแนนนะครับสสแบบบัญชีรายชื่อของแต่ละพรรคตั้ง หารด้วยคะแนนเฉลี่ยต่อสสหนึ่งคน ก็จะได้จำนวนสส ของพรรคนั้น เขาบอกว่ามีสสแบบบัญชีรายชื่อได้ร้อยคน แต่กรณีไม่ครบร้อยละสิครับท่านผู้ชมครับก็เขาจะเอาพรรคที่มีคะแนนเศษมากที่สุด ได้สสเพิ่มหนึ่งคนของสสเนี่ยเขามีหน้าที่ประมาณห้าด้านเนี่ยที่สำคัญหน้าที่แรกเลยก่อนเลยคือเลือกนายกรัฐมนตรีสสก็มีหน้าที่ในการออกกฎหมาย ควบคุม การบริหารราชการแผ่นดิน ประชุมกันในการจัดสรรงบประมาณแผ่นดินประจำปีและ นำปัญหาเสนอต่อรัฐบาล มาดูครับปฏิทินเลือกตั้งรอบนี้ ช่วงนี้จนถึงวันที่ เก้า เมษายนเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับนี่เห็นไหมฮะลงทะเบียนใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้า ทั้งในเขตนอกเขตนอกราชอาณาจักรก็ตั้งแต่ ยี่สิบห้า มีนาถึง เก้า เมษายน สามถึงเจ็ด นี่ชัดเจนแล้ว นะฮะไปสมัครแต่ละจังหวัดนะครับ สี่ถึงเจ็ด เมษายนนี่ก็รับสมัครแบบบัญชีรายชื่อพอพฤษภาคม สาม พฤษภาคมเนี่ยเป็นวันสุดท้ายการเพิ่มถอนชื่อ เจ็ดถึงสิบสาม พฤษภาคมเป็นการแจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์ สี่ พฤษภาก็เลือกตั้งสสอย่างที่บอกครับ แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี่ก็แจ้งเหตุไม่ไปใช้สิทธิ์กรณีที่ตั้งใจแล้วว่าจะไปใช้สิทธิ์ แต่เกิดอุบัติเหตุ ปรากฏว่าสิบสี่ พฤษภาไม่ได้ไปเนี่ยก็ไปแจ้งเหตุซะนะครับสิทธิ์ของท่านจะได้ไม่ถูกตัดสิทธิ์คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งสัญชาติไทย อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปแล้วก็ต้องมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านไม่น้อยกว่า เก้าสิบ วันการลงทะเบียนใช้สิทธิ์ล่วงหน้าเนี่ยก็มีทั้งแบบธรรมดาเลยก็คือไปที่นะครับเทศบาลเลยนะที่อำเภอเลยนะครับไป ลงทะเบียนขอใช้สิทธิ์ หรือ จะแบบไปรษณีย์ก็ได้ แต่อันนี้ สะดวกเลย นะคือออนไลน์ นะครับ เป็นเว็บไซต์ election dot dopa dot go dot th หรือแอป Smart Vote เป็นหน้าที่นะท่านผู้ชมครับของเราที่ต้องตรวจสอบรายชื่อให้เรียบร้อย ยี่สิบ วันก่อนเลือกตั้งเนี่ยที่ศาลากลางที่อำเภอที่ท้องถิ่นเขาจะขึ้นบอร์ดไปเลยเนี่ยขึ้นกระดานดำไปเลยหรือ รอ สิบห้า วันก่อนเลือกตั้ง เขาก็จะส่งเอกสารโดยกกตจังหวัดมาเลยเขาเรียกว่าแบบสสหนึ่งทับหกอีกช่องทางก็โหลดแอป Smart Vote Smart Vote แปลเป็นไทยว่าฉลาดเลือก โหลดไปเลยนะฮะ Android ก็ได้ iPhone ก็ได้พิมพ์ว่า Smart Vote มันก็จะชื่อว่าฉลาดเลือกนี่แหละเห็นไหมครับ เนี่ยพิมพ์ก็เปิดเข้ามาหน้าแรกก็หน้านี้เลยเห็นไหมฮะมีข้อมูลเกี่ยวกับการเลือกตั้งกฎหมายการเลือกตั้งข้อมูลพรรคการเมือง วิธีการลงคะแนน ก่อนวันเลือกตั้งนี่เห็นไหมเนี่ยจะมีบอกเลยนะครับว่าในเขตนอกเขตนอกราชอาณาจักรเห็นไหม จะมีวิธีการอยู่มากมาย นะครับท่านผู้ชม หลักฐานการแสดงตัว วันเลือกตั้งปุ๊บพกอะไรบัตรประชาชน บัตรที่ราชการออกให้ก็ได้บัตรประจำตัวอิเล็กทรอนิกส์ ก็กดช่อง สิบเอ็ด เอ็น บี ที ภาคกลางนะในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนะครับเราจะเกาะติด บรรยากาศการเลือกตั้งครั้งนี้กับท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับ